แล้วก็รางวัล Popular Male Artist Award นะครับ ได้แก่ คุณ NuNew ครับ
ยินดีด้วยกับNuNewครับ
ยินดีด้วยนะครับ
ยินดีด้วยฮะ เดี๋ยวก่อนลงเดี๋ยวให้ Powerpuff Gay หมุนตัวนะฮะ โชว์หน่อย <laughs> ดีใจกับNuNewอีกครั้งหนึ่งฮะ ดีใจด้วยฮะ
ครับ สวัสดีอีกรอบนะครับ ครับ ก็ ขอบคุณทาง Kazz Award มากๆเลยครับ ที่มอบรางวัลนี้ให้กับผมครับ แล้วก็ ที่สำคัญต้องขอบคุณแฟนๆ มากๆเลยที่ทุ่มโหวตให้ผมอย่างเหน็ดเหนื่อยครับ ก็วันนี้เอารางวัลมาฝากทุกคนแล้วนะครับ <laughs> ครับ แล้วก็ อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกๆคนที่คอย support ผมตลอดเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งผลงานการแสดงหรือว่าผลงานเพลงครับ แล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่ารู้สึกดีใจมากๆเลยที่มีคนมองเห็น มองผมในมุมศิลปินด้วยครับทั้งๆที่ผ่านมายังไม่มีโอกาสได้มีซิงเกิลเดี่ยวเป็นของตัวเองเลยครับ ที่ผ่านมาจะเป็นเพลง OST ทั้งหมดเลยครับ ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีซิงเกิลเดี่ยวเป็นซิงเกิลแรกของตัวเองแล้วครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
รอติดตามฮะNuNewครับNuNewยังอยู่กับเราบนเวทีนะฮะ เราจะมีการมอบของที่ระลึกนะครับ จากจูดิต ลีเบอร์นะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณสิรินศรีอรไทยกุลผู้อำนวยการฝ่ายขายและการตลาด กลุ่มบริษัท Beauty Gems ครับ ขึ้นมอบของที่ระลึกจากจูดิตลีเบอร์นะครับ ให้กับNuNewครับ ยินดีด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณสิรินด้วยครับ และแสดงความยินดีกับNuNewอีกครั้งครับทุกคน